สวัสดีค่ะ
ดีครับ แจ้งความหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้แจ้งเรื่องอะไรครับ
เออโดนแฮ็ก TikTok ค่ะ
โดนแฮ็ก TikTok ใช่ไหมครับอันนี้เตรียมหลักฐานเตรียมอะไรมาเรียบร้อยใช่ไหมครับ
ใช่ เรียบร้อยค่ะ
เล่าคร่าวๆนิดนึงได้ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น สักสองสามประโยค
ก็ ได้คือหนูอ่ะโดนโดนระงับแล้วหนูอ่ะไปโพสต์ลงกลุ่มเพื่อจะหาคนมาทำแล้วทีเนี้ยมันก็มีคนทักมาเหมือนแบบต้องการหวังผลประโยชน์กับเราแล้วทีเนี้ยก็คุยกันเขาก็บอกตกลงว่าโอเคทำได้หนูก็เลยโอนตังไปโอนตังไปแล้วทีเนี้ยเขาก็เอา account หนูอะไปเปลี่ยนเป็น account เขาแล้วมันทำให้หนูเดือดร้อน
ก็คือ
ใช่
TikTok เรามีปัญหา เราขอความช่วยเหลือ
ใช่
มีคนรับช่วยเรา
ใช่
แต่ปรากฏว่าเขาเอารหัสเราไปจับเป็นตัวประกัน แล้วก็เรียกค่าไถ่อย่างนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ
โอเค แล้ววันนี้เตรียมหลักฐานมาแจ้งความเรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเชิญไปฟังคำแนะนำของร้อยเวรกันก่อนเลยครับ ลองศึกษาดูว่าทำอะไรได้บ้าง
ได้สวัสดีค่ะ
วันนี้มาทำอะไรที่กองบัญชาการสอบสวนกลางครับ
คือมาปรึกษาแล้วก็ขอความปรึกษาเพราะว่าโดนโดนเขาแฮ็ก TikTok ค่ะ
TikTok เราชื่อบัญชีของเราเหรอ
ใช่ เออ
ชื่อบัญชีอะไรอ่ะ TikTok เรา
ชานม
ชานม
ชานมปั่นค่ะใช่
แล้วเป็นยังไง ถูกถูกคนร้ายแฮ็กไปหรือยังไง
ใช่ค่ะ
เขาแฮ็กไปยังไงทราบไหมตั้งแต่เมื่อไหร่
โดนแฮ็ก คือวันก่อนค่ะใช่
วันก่อน
หนูอ่ะคือ
วันก่อนคือเมื่อวานหรือเมื่อคืนสองวันแล้ว
เมื่อวันใช่สองวันแล้วใช่วันที่หนึ่งใช่
วันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งสิงหาที่ผ่านมา แล้วยังไง ตอนเวลากี่โมงเราทำอะไรอยู่
ก็เหมือน ตอนนั้นหนูทำงานอยู่แล้วทีเนี้ย ตอนหนูทำงานอยู่แล้วทีเนี้ยเหมือนเขาทักมาว่าเออหนูว่าลงกลุ่มไปว่าแก้ตรงนี้ได้ไหมแล้วทีเนี้ยเหมือนเขาก็เข้ามาเข้ามาทักมาหาหนูแล้วก็คุยกันก็ก็ได้ทำการแบบว่าโอนเงินอะไรเพื่อจะแก้ไขแต่ความเป็นจริงแล้วคือเขาอ่ะขโมย account เราเปลี่ยนไปเป็นของเขาอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เขาหลอกเราใช่ไหม
ใช่
หลอกเราว่าจะช่วย
ใช่
หลังจากที่เรามีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับการไลฟ์สด
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม เรื่องเรื่องไลฟ์สดผ่านทาง TikTok นี่ใช่ไหม
ใช่
ซึ่งซึ่งมันอาจจะไปไปไปละเมิดละเมิดชุมชนเขาในเรื่องเกี่ยวกับการการแต่งตัว
ใช่ค่ะ ใช่
อ่าทำให้ทำให้โดนโดนระงับ
ใช่คือ
เสร็จอ๋อเรามีปัญหาเรื่องนี้
ใช่ค่ะ
เราก็เลยไปหาปรึกษาคนที่จะจะมีความรู้ช่วยเหลือเราได้
ตอนนี้ จะช่วยหนูได้ให้คำปรึกษาหนูได้อะไรอย่างเงี้ยคือตอนนี้ก็ซีเรียสมากเพราะว่าโดนโดนแฮ็กไปแล้วแล้วทีเนี้ยเขาก็สวมรอยแบบเต็มตัวแล้วค่ะ account นั้นคือหนูก็เล่นไม่ได้แล้วแล้วทีเนี้ยหนูเดือดร้อนตรงที่ว่า เขาเอาคลิปหนูอะไปโพสต์ลงโพสต์แบบรัวๆเลย หนูก็กลัวแบบเขาเอาไปหลอกคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ๋อ คือคือตอนนี้เขาเขายึดครอง TikTok บัญชีนั้นไปแล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
ชื่อบัญชีอะไรนะอีกที
เออชานมปั่นค่ะแอดพี่เดียค่ะ
หน้าตาเป็นยังไงมีมีตัวอย่างให้ดูไหม
เออมีมีค่ะ
เราเราได้ save เอาไว้ใช่ไหม
ใช่
เออดูดิที่คนร้ายเอาไปเอาไปใช้
อันนี้นะคะ
อ๋อนี่นะ
ใช
ซึ่งตอนนี้เราเข้าไม่ได้แล้วใช่ไหมเพราะคนร้ายยึดไป
่ ใช่ค่ะ เข้าไม่ได้แล้ว
แล้วตอนตอนที่เขาขอค่าใช้จ่ายตรงนั้นเป็นจำนวนเท่าไหร่ที่เราให้ไป
หนึ่งพันบาทค่ะ
หนึ่งพันบาทโอนไปแล้วอืม
ใช่ แล้วทีเนี้ยเขาก็เขาเขาขู่หนูว่าจะเอา account หนูไปขาย เอาเอา account หนูไปขาย แล้วก็บอกว่าถ้า หนูก็เลยบอกว่า อย่างนั้นหนูต้องจ่ายเงินเพิ่มหรอ เพื่อจะเพื่อจะได้ตัวตัว account นี้กลับมา เขาก็บอกว่าใช่ ถ้าโอนเงินมา ก็คือทำให้เลย แล้วทีเนี้ยหนูก็เลยไม่โอน มันก็เลยมีปัญหาเลยอย่างเงี้ยค่ะ
บัญชีของเราเนี่ยปกติมีคนติดตามอยู่ สองพันกว่า
แสน
อ๋อเออแสนห้านะอ๋อ
แสนห้าค่ะ ใช่แสนห้า
ร้อยร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบห้าเค
ใช่ร้อยห้าสิบห้าเค
แสนกว่า เราเล่น TikTok มานานยัง
ปีกว่าแล้วค่ะ
ปีกว่าแล้ว
ใช่
ปกติปกตินี่เราเอ่อใช้ใช้ไลฟ์สดบ่อยไหม
ตั้งแต่โดนระงับก็คือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ยุ่งกับไลฟ์สดเลย ก็จะมีโพสต์คลิปอะไรปกติ
ถูกระงับไปตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะที่ที่ระงับ
ต้นปีค่ะ
ต้นปี
ใช่ ต้นมกรา
ซึ่งเราเข้าไม่ได้เราก็เราเราเราเข้าไปไลฟ์สดไม่ได้แต่แต่ก็ยังโพสต์ปกติได้
ใช่ ใช่โพสต์ปกติอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งมันทำให้เราอึดอัดใช่ไหม
คือละ อึดอัดค่ะ
ไม่สามารถที่จะโชว์
ใช่
โชว์ของได้
เพราะว่าหนูเป็นแบบหนูเก็บแต้มทำเงินด้วยอย่างเงี้ยค่ะใช่เก็บเหรียญ
อ๋อ เราได้ประโยชน์จากจากในการที่เราไลฟ์สดตรงนั้นอ่า
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้ว เอฟ ซี ของเรามีคนติดตามอยู่เท่านี้มีผู้ติดตามอยู่แสนกว่า แล้วเขารู้เรื่องไหมว่าบัญชีของเราเนี่ยถูก
ตอนเนี้ย
ถูกคนอื่นเอายึดครองไป
ตอนนี้ก็มีผู้ติดตามที่ตามจากหนูตามหนูจาก TikTok ไป ไอ จี
ครับ
ก็หนูก็โพสต์โพสต์บอกแล้ว โพสต์ว่าเออ account เนี้ยหนูไม่ได้เล่นแล้วคือหนูโดนแฮ็กอยู่
เออ
แต่บางคนก็คือไม่รู้เขาก็ยังบอกยังเห็นโพสต์คลิปปกติอยู่เลย หนูก็เลยบอกว่าใช่หนูไปแจ้งความมาแล้ว
อ๋อ เออ
ใช่มันไม่ใช่ของหนูแล้ว
ไอ้ที่โพสต์ปกตินี่ก็คือคือคนร้ายที่ที่มายึด่
ใช
ยึด TikTok บัญชีของเราไปเสร็จแล้วเขาก็ไปเอาเอาคลิปเก่าๆมามา
ใช่ใช่ค่ะ ใช่
มามามาโพสต์ใหม่
ใช่ค่ะ
save แล้วก็มาโพสต์ใหม่โพสต์ใหม่
ใช่แล้ว
ทำให้มีความเคลื่อนไหว
ใช่แล้วเมื่อวานอ่ะหนูสร้าง account ใหม่ แล้วทีเนี้ยเขาก็ไป cap คลิปนั้นอ่ะมามาลงตรงเนี้ยมาลง account เนี้ยเนี่ยเนี่ยมัน แล้วปัจจุบันเขาก็เปลี่ยนเปลี่ยนจากโปรไฟล์เนี้ยเป็นรูปหนูเต็มตัวแล้ว ก็คือสวม
เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่ด้วย
ใช่สวมสวมรอยเต็มตัวแล้วใช่
สวมรอยเป็นเราอีก ถ้า แฟนคลับ เอฟ ซี ของเราเห็นข่าวตรงนี้เราอยากจะสื่อสารไปถึงเขายังไงไหมอยากจะบอกอะไรบ้างอ่ะบอกว่ามาเลย
ก็คือ อยากอยากเตือนนะคะกลัวเขาเอาไปไปหลอกเพราะหนูเคยโดนแอบอ้างจากเฟซ
เออ
ปลอมตัวไปเพื่อไปหลอกคุยกับคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะก็อยาก
หลอกอะไรหลอกโอนเงินเหรอใน
คือ
Facebook
ใช่คือเหมือนไปหลอกเอาตังค์
อ๋อ แล้วมีคนเสียหายไหมใน Facebook
ก็ยังไม่มีค่ะเพราะว่าหนูเขาหนูรู้ตัวก่อนไงใช่ใช่หนูก็เตือนเขาแต่ก็ไม่ได้
ยังไม่มีนะ เราก็เตือนเลยเออ แต่แต่ครั้งนี้เป็นเป็นเป็นบัญชี TikTok
ใช
เพราะนั่น่คือแสนห้าที่ติดตามอยู่ใน TikTok
ใช่ค่ะ
ที่ที่บางคนก็รู้บางคนไม่รู้เราก็เลยอยากจะบอกเขาอ้าวบอกดังๆอีกที
ใช่ อะไรนะคะ
ถ้าถ้าเกิดว่าคนมาดูบัญชีเนี้ย บัญชีบัญชีชานมปั่นเนี่ยใช่ไหม
ค่ะ
ตอนนี้ไม่ใช่ของตัวเรา
ใช่ไม่ใช่ของหนูแล้วค่ะ
บอกเขาไปเลย
account หนูเป็น account อื่นแล้วหนูไม่ได้เล่นแล้วค่ะตอนนี้ก็ก็พยายามเดินเรื่องให้ถึงที่สุด เพื่อจะแบบปิดบัญชีตัวนี้ไปให้ได้
อ๋อเมื่อวานเมื่อวานใช่ไหมเห็นบอกไปพบพนักงานสอบสวน
ใช่ ใช่ค่ะ
แจ้งความไปแล้วนะ
ใช่ค่ะไปที่สนห้วยขวางมาแล้ว
อันดับแรกที่ สน. ห้วยขวางทางตำรวจก็ให้ความช่วยเหลือมาพอสมควร
ใช่ คำปรึกษาดีค่ะให้ความปรึกษาดีค่ะ
เออ วันนี้วันนี้เราก็เลยมาที่ปอท
ใช่ มาขอคำปรึกษาอีกที
ก็ ขอคำปรึกษาขอคำแนะนำว่าจะว่าจะทำยังไงอีกทีนึง่
ใช่ขอความแนะนำ ใช
อ่า ได้ โอเค
ฝากเพื่อน
บัญชีใหม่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  TikTok เราเออ
ๆบัญชีใหม่
คนคนที่เป็น เอฟ ซี เก่าแสนห้าเขาอาจจะได้เขาจะได้รู้ว่าเราไปอยู่
<laughs> อยู่ไหน
บ้านหลังใหม่ตรงไหนจะได้ตามไปส่องกัน
บัญ บัญชีนี้ค่ะ
เอ่อบัญชีนี้นะ
ใช่ อันนี้คือเป็น account ใหม่นะคะ
อ่านี่คือ account ใหม่
ใช่ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ
อ่าโอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ